สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วัน เสาร์ที่ หก สิงหาคมนะครับ เด่นนะครับลาวรวมเด่น หก ห้า นะครับ มากับ หนึ่ง นะครับผม สอง เจ็ด แปด หก มา หก ห้า ครับ หก หนึ่ง หก สอง หก เจ็ด หก แปด ห้ามาห้าหนึ่งครับห้าสอง ห้าเจ็ดห้าแปด หลักร้อยวันนี้มันก็ได้ห้าเพราะฉะนั้นจะเน้นไปที่หกนะครับ ร้อยห้าครับ ห้าหกห้านะครับห้าหกหนึ่ง ห้าหกสอง ห้าหกเจ็ดห้าหกแปด ห้าห้าหนึ่งนะครับห้าห้าสอง ห้าห้าเจ็ดห้าห้าแปด แทนขอเน้นหกนะครับ เน้นไปที่นะครับหกหนึ่งหกสอง อ่ะหกห้ามาหวยหามไป ห้าหกหนึ่งนะครับห้าหกสอง แล้วก็ห้าหกห้าสำหรับ แนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ หก สิงหา โชคดีครับ